และเป็นประจำทุกสิ้นปีนะครับที่แบไต๋เราจะมาสรุป gadget ที่ผ่านมือทีมงานเรามาตลอดทั้งปี ว่ามีชิ้นไหนบ้างที่เราชอบเป็นพิเศษในหมวดต่างๆ และนี่คือแบไต๋ Gadget of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตอนนี้ YouTube แบไต๋เราจะถึง หนึ่ง ล้าน sub แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่สมาร์ทโฟนแห่งปีนะครับกับ Samsung Galaxy Z Flip สาม แม้ว่า Samsung เนี่ยจะขายสมาร์ทโฟนจอพับมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่า Samsung Galaxy Z Flip สาม ก็เป็นรุ่นที่มัดใจคนนะครับให้มาสนใจสมาร์ทโฟนจอพับได้จริงๆ โดยการปรับปรุงรายละเอียดการใช้งานต่างๆ จนสมบูรณ์นั่นเองครับ ทั้งการขยายขนาดหน้าจอด้านนอกให้สามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้น ใช้เป็นหน้าจอสำหรับการถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังก็ได้ นอกจากนี้ยังปรับปรุงตัวเครื่องโดยรวมให้สามารถกันน้ำได้ ปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องให้ดีขึ้น ที่สำคัญเลยคือปรับราคาเริ่มต้นใหม่นะครับ เหลือไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ทำให้ผู้ใช้ชาวไทยสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นครับ เราจึงยกให้ Samsung Galaxy Z Flip สาม นะครับเป็นสมาร์ทโฟนแห่งปีจากแบไต๋นั่นเองครับ และสมาร์ทโฟนที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงนะครับกับสมาร์ทโฟนแบรนด์ Infinix ชื่อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับแบรนด์ Infinix เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนที่เริ่มทำตลาดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยมากขึ้น โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแบไต๋เราได้รีวิว Infinix ถึง สี่ รุ่นด้วยกันครับ คือ Infinix Hot สิบ เอส นะครับ Note สิบ Pro Hot สิบเอ็ด เอส Note สิบเอ็ด เอส นะครับ ด้วยจุดเด่นเนี่ยคือราคาเฉลี่ยของแต่ละรุ่นเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท แต่ว่าสามารถสร้างประสิทธิภาพในการใช้งานได้อย่างเกินตัว เช่นจอลื่น เก้าสิบ เฮิรตซ์ จอใหญ่ Full เอช ดี Plus แถมกล้องระดับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งนอกจากสเปคที่เป็นตัวเลขที่ชวนประทับใจแล้วนะครับ การใช้งานจริงก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะว่างานประกอบแม้จะเป็นพลาสติก แต่ว่าก็ทำได้แน่นหนามั่นคง จับแล้วมั่นใจไม่ก๊องแก๊ง โดยเฉพาะการเล่นเกม ถ้าเกิดเป็นเกม โมบ้า ทั่วไป รับรองว่าเอาอยู่ได้สบายๆเลยครับ หรือจะเป็นเกมกินสเปคชื่อดังอย่าง Genshin Impact ก็สามารถเล่นได้ เพียงแต่ถ้าเกิดต้องการความลื่นไหล เราอาจจะต้องตั้งค่ากราฟิกในระดับต่ำสักหน่อยครับ จากความสามารถทั้งหมดนี้นะครับ ก็ทำให้กองบรรณาธิการแบไต๋ให้ Infinix เป็นสมาร์ทโฟนที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงแห่งปีครับ กล้องแห่งปีโดยแบไต๋แฟลชนะครับกับ Sony Alpha เจ็ด Mark สี่ นะครับหรือที่เรียกกันว่า Sony เอ เจ็ด สี่ ที่ติดปากนั่นเอง ก็เป็นกล้อง Full Frame Mirrorless นะครับสายไฮบริดที่ดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ที่ให้สเปคมาจัดเต็มรวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่เรียกได้ว่าครบจบทุกอย่างเลยก็สมกับการรอคอยนะครับของแฟนๆ ค่ายหมีนั่นเองครับทั้งการอัปเกรดเซนเซอร์ Full Frame ที่มีความละเอียดสูงขึ้นถึง สามสิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น ห้า แกน มีวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ระบบโฟกัสที่ยกอัลกอริทึมมาจากรุ่น เอ หนึ่ง มี Real Time อาร์ เอ เอฟ โฟกัสติดตามดวงตาทั้งคน สัตว์แล้วก็นก รวมไปถึงใช้ในโหมดวิดีโอได้ ยิงรัวสูงสุดได้ถึง สิบ เอฟ พี เอส ครับ มาพร้อมจอ flip พับข้าง และเมนูใหม่ที่เรียกร้องกันมานานนะครับ รวมไปถึงยังมีฟังก์ชันเด็ดๆ อย่าง S-Cinetone Focus Map เอ เอฟ Assist แบบของ เอฟ เอ็กซ์ หก นะครับ ระบบช่วยลด Focus Breathing ในงานวิดีโอ ถือว่าเป็นกล้องไฮบริดที่เปิดตัวมาครบเครื่องกว่าทุกๆ ครั้งที่ Sony เคยทำมาเลยก็ว่าได้ครับ และทั้งหมดที่เป็นพูดมานี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ให้เลือก Alpha เจ็ด Mark สี่ เป็นกล้องแห่งปีในปีนี้ครับ และกล้องอีกตัวที่ควรกล่าวถึงในปีนี้นะครับก็คือ Sony แซด วี อี สิบ Sony แซด วี อี สิบ เนี่ยก็เป็นกล้อง mirrorless นะครับสาย Vlog ที่เป็นซีรีส์ แซด วี นะครับก็พัฒนาต่อยอดมาจากกล้อง compact ของ Sony ที่ชื่อว่า Sony แซด วี วัน ตัวฮิตเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็มีการขยับอัปเกรดนะครับเซนเซอร์มาเป็น เอ พี เอส ซี ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับก็ตอบโจทย์สายคอนเทนต์แล้วก็สายวิดีโอมากขึ้นนั่นเองครับ Sony แซด วี อี สิบ นะครับมีขนาดตัวที่เล็กแล้วก็เบา แถมใช้งานเลนส์ E-mount ของ Sony ได้ทั้งตระกูลเลย มี Real Time Tracking นะครับแล้วก็ อาร์ เอ เอฟ ในโหมดวิดีโอ หน้าจอ แอล ซี ดี เป็นแบบ flip ข้างนะครับ จะถ่ายมุมสูง มุมต่ำ Vlog หรือว่าเซลฟี่ก็สะดวกมาก ๆ พร้อมยกฟังก์ชันเด็ด ๆ มาจาก แซด วี วัน นะครับ ทั้ง Product Showcase แล้วก็ Background Defocus มาด้วย วิดีโอเนี่ยบันทึกได้สูงสุดถึง สี่ เค สามสิบ เฟรม แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับในโหมด Slow Motion มีโปรไฟล์สี S-Log สอง S-Log สาม แล้วก็ เอช แอล จี เอามาเกรดสีวิดีโอสวย ๆ ได้เลย หรือว่าจะเป็นโหมด Soft Skin Effect นะครับ ถูกใจสาว ๆ แน่นอนก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ไมค์ในตัวกล้องก็ไม่ธรรมดาครับ รับเสียงคมชัดได้ สาม ทิศทาง หรือใช้ไมค์ผ่านพอร์ต สามจุดห้า หรือว่าผ่าน Hot Shoe แบบดิจิตอลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แถมทั้งยังรองรับการ live streaming นะครับได้ง่าย ๆ ด้วยสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวอีกทำให้ แซด วี อี สิบ นะครับเป็นกล้องที่เหมาะกับการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ที่คุ้มค่ามาก ๆ ตัวหนึ่ง ซึ่งก็สามารถใช้ทั้ง work from home หรือว่าถ่าย Vlog นอกสถานที่ก็ได้ จึงเป็นกล้องที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงในปีนี้ครับ สมาร์ททีวีแห่งปีนะครับกับ Samsung Neo คิว แอล อี ดี แปด เค คิว เอ็น เก้าร้อย เอ นะครับ Samsung Neo คิว แอล อี ดี เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับของ Samsung นับตั้งแต่เปิดตัวจอรุ่น คิว แอล อี ดี มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ โดยทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ที่ให้แสงด้านหลังแผงหน้าจอเนี่ยเล็กลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งใน สี่สิบ ของ คิว แอล อี ดี เดิมนะครับทำให้หน้าจอสามารถแบ่งโซนความสว่างได้ละเอียดขึ้น จึงทำให้คอนทราสต์ของภาพเนี่ยเห็นได้ทัดเทียมกับจอ โอ แอล อี ดี นะครับหรือว่า โอ แอล อี ดี แต่ว่าได้จุดเด่นของ คิว แอล อี ดี มาครบเลยก็คือสีสันสดใสกว่านะครับ สว่างกว่าทำให้แสดงผล เอช ดี อาร์ ได้ดีนะครับ และก็มีปัญหาหน้าจอ burn โดย Samsung Neo คิว แอล อี ดี แปด เค รุ่น คิว เอ็น เก้าร้อย เอ เนี่ยยังมีดีไซน์ที่ขอบหน้าจอบางมากๆทำให้เหมือนแสดงภาพลอยออกมาจากอากาศเลย โดยไม่รู้สึกว่าแสดงภาพอยู่ในกรอบนะครับ นอกจากนี้ยังมีลำโพงในตัว หกจุดสองจุดสอง Channel นะครับที่ให้มิติเสียงตามภาพได้ดีอีกด้วย และยังมีการแยกพอร์ตเชื่อมต่อออกจากด้านหลังทีวี แล้วมาเสียบผ่านกล่องที่เรียกว่า One Connect Box แทนนะครับทำให้เราสามารถติดตั้งทีวีรุ่นนี้เข้ากับผนังโดยตัดความรกของสายที่มองเห็นออกไปได้ครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Samsung Neo คิว แอล อี ดี แปด เค คิว เอ็น เก้าร้อย เอ จึงเป็นสมาร์ททีวีแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากแบไต๋ครับ มาต่อที่สมาร์ททีวีที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงนะครับกับ Mi ที วี พี วัน นะครับ Mi ที วี พี วัน เนี่ยก็เปิดราคามาได้น่าสนใจมากๆนะครับกับราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ในหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ใน Mi ที วี พี วัน นะครับนั้นมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ สามารถใช้ Android ที วี ที่รองรับแอปได้หลายอย่างอย่าง YouTube Netflix iQIYI Disney Plus หรือว่า วี ที วี ได้นะครับ นอกจากนี้ยังรองรับ Dolby Vision อีกด้วย โดยรวมแล้วถือเป็นสมาร์ททีวีที่ฟังก์ชันครบ ทำงานได้รวดเร็ว เครื่องไม่หน่วง ภาพสวย เสียงโอเค ในราคาที่ไม่แพงเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เลยทำให้ Mi ที วี พี วัน จะเป็นสมาร์ททีวีที่ควรค่าแก่การพูดถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากแบไต๋ครับ โน้ตบุ๊กแห่งปีนะครับกับ Apple MacBook Pro สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นิ้วนะครับ Apple MacBook Pro สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นิ้วเนี่ยเป็น MacBook Pro ที่กลับมาฟังเสียงผู้ใช้งานอย่างแท้จริงนะครับ สลัดภาพโน้ตบุ๊กระดับโปรเจ้าสำอาง ที่ใช้งานก็ยุ่งยาก Touch Bar ก็รกรุงรัง แล้วก็พอร์ตที่ไม่ครบออกไปได้ครับ กลับมาใช้หัวชาร์จแบบ MagSafe นะครับที่ปลอดภัยต่อการใช้งานมากกว่า ที่สำคัญเลยคือชิปนะครับ Apple เอ็ม วัน Pro แล้วก็ เอ็ม วัน Max สุดแรง ที่เป็นสมองของเครื่องรุ่นใหม่นี้นะครับแรงในระดับที่ทั้งวงการคอมพิวเตอร์ยังต้องหันมามอง สามารถทำงานที่ MacBook Pro เครื่องเดิมทำเสร็จช้า ทำแล้วก็เครื่องร้อนให้จบลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ แถมยังเก็บรายละเอียดอื่นๆในการใช้งานให้สมบูรณ์ขึ้น เช่นเป็นโน้ตบุ๊กที่มีลำโพงดีมาก ไมค์ดีมาก กล้องเว็บแคมก็ดีมากเช่นเดียวกัน จึงทำให้ MacBook Pro สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นิ้ว ได้รับรางวัลโน้ตบุ๊กประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไปครับโน้ตบุ๊กที่ควรค่าแก่การพูดถึงแห่งปีนะครับกับ Fujitsu ยู เอช เอ็กซ์ นะครับโน้ตบุ๊กสัญชาติปลาดิบนะครับที่พกน้ำหนักตัวมาเพียงแค่ เจ็ดร้อยสิบ กรัมเท่านั้นครับน้ำหนักเนี่ยก็เท่ากับน้ำขวดที่มีปริมาตรเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับนี่เรามีโน้ตบุ๊กขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วที่น้ำหนักเท่ากับน้ำหนึ่งขวดแล้วจริงๆเหรอครับเนี่ยส่วนประสิทธิภาพก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับใช้งานทั่วไปในออฟฟิศได้สบายๆโครงสร้างเครื่องก็ดูดีนะครับเพราะว่าใช้วัสดุเป็นแมกนีเซียมลิเธียมอัลลอยแถมประกอบในญี่ปุ่นทั้งหมดด้วยแม้แบตเตอรี่จะไม่ทนทานนักนะครับตามน้ำหนักของเครื่องก็เถอะเลยทำให้ Fujitsu ยู เอช เอ็กซ์ นะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่มีน้ำหนักเบาที่สุดตั้งแต่แบไต๋เคยรีวิวมาเลยครับ เกมมิ่งโน้ตบุ๊กแห่งปีนะครับกับ ASUS อาร์ โอ จี Zephyrus เอส สิบเจ็ด จี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์สาม นะครับถ้าเกิดพูดถึงเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงความแรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการตัดสินสุดยอดโน้ตบุ๊กในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็จะเป็นเรื่องความแรงเป็นหลักครับและโน้ตบุ๊กที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้ก็คือตัวนี้เลยนะครับกับ ASUS Zephyrus เอส สิบเจ็ด จี เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์สาม นั่นเองครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับมากับ ซี พี ยู ตัวแรงนะครับ Intel Core ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับคู่กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่ถือว่าเป็นคู่หูสุดโหดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าจอเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ พร้อมกับ Optical Mechanical Keyboard นะครับ ที่หาได้ยากในโน้ตบุ๊กทั่วๆไป เรียกได้ว่ามาสุดแทบทุกส่วน นั่นก็รวมถึงราคาด้วยครับ ค่าตัวของรุ่นนี้คือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาสุดขาดนี้จะหลุดจากตำแหน่งนี้ไปได้อย่างไรครับ เกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงนะครับก็คือ Lenovo Legion Slim เจ็ด นะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยกองบรรณาธิการแบไต๋นะครับก็ให้ Lenovo Legion Slim เจ็ด เนี่ยเป็นอีกรุ่นที่ชนะใจกองบรรณาธิการแบไต๋นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามีความบางแล้วก็ความเบาครับ ซึ่งน้ำหนักตัวสำหรับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ หนักเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมในขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ด้านความบางเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า เซนติเมตรครับ เมื่อลองไปวางเทียบกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั่วไปนะครับก็ถือว่าบางกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับโน้ตบุ๊กทำงานทั่วไปที่ไม่ใช่ตัว Ultra Slim เนี่ยอันนี้แทบจะไม่เห็นความต่างเลย เรียกว่า slim สมชื่อจริงๆครับ โดยข้อดีที่ได้จากความบางและก็ความเบานะครับ ก็คือจะสะดวกต่อการพกพา เวลาจะหยิบใช้ไปก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องน้ำหนักที่ต้องแบกเพิ่มครับ และในขณะเดียวกันด้านประสิทธิภาพก็ยังดูน่าใช้อยู่ จาก ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะครับ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ตัวท็อปของค่ายแดงนะครับ คู่มากับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ แล้วก็หน้าจอที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ครับ เมื่อความแรงที่เกินพอกับความเบาที่เบากว่าเกมมิ่งโน้ตบุ๊กทั่วไปทำให้ Lenovo Legion Slim เจ็ด นะครับ ควรค่าแก่การกล่าวถึงเองครับ หูฟังแห่งปีนะครับกับ d a v e l e Gemini นะครับท่ามกลางตลาดหูฟัง True Wireless นะครับหรือที่เรียกว่า True Wireless Stereo เนี่ยก็แข่งขันกันดุเดือดมากๆ ในปัจจุบันนะครับ d a v e l e Gemini เนี่ยก็เป็นหูฟังตัวแรกนะครับจากแบรนด์เครื่องเสียงฝรั่งเศสที่สามารถยืนขึ้นท่ามกลางสงครามนี้ได้ครับโดยการให้เสียงที่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ หลับตาฟังเนี่ยยังเห็นจินตนาการท่าทางของนักดนตรีได้ชัดเจนนะครับ ให้เสียงเบสลงลึกนะครับ แรง Impact เยอะนะครับ ฟังกันสนุกสนุกเลย แถมระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกหรือว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยนั้นก็ดีที่สุดเท่าที่เราเคยฟังหูฟังแบบ True Wireless มาเลยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ ใส่ได้ไม่ยาก แถมยังได้ไมโครโฟนที่ดีพอสำหรับการใช้งาน Work from Home ด้วยครับ และทั้งหมดที่เป็นผู้วันนี้นะครับ ก็ทำให้ d e v e l e Gemini เป็นหูฟังที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากแบไต๋ครับ และหูฟังที่ควรค่าแก่การพูดถึงนะครับ กับนี่เลย Oppo Enco X นะครับ Oppo Enco X เนี่ยก็เป็นหูฟัง True Wireless นะครับ รุ่นท็อปสุดของ Oppo เลย ที่ร่วมมือกับ Dynaudio นะครับ แบรนด์เครื่องเสียงจากเดนมาร์กทำให้ได้หูฟังที่มีเสียงที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วราคาที่ขายในปัจจุบันเนี่ยก็ยังน่าสนใจจนน่าหามาลองครับ ในแง่เสียงของ Oppo Enco X นะครับ นั้นให้ย่านเบสที่หนักแน่นจนน่าประทับใจ ในขณะที่เสียงกลางแล้วก็แหลมก็ยังทำได้ดีอยู่ เก็บรายละเอียดได้ดีพอสมควรครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนภายนอกหรือว่า เอ เอ็น ซี ที่ดีในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ยังสามารถใช้หูฟังข้างไหนก็ได้ในการเป็นไมโครโฟนสำหรับคุยสายได้ด้วยครับ เราจึงยกให้ Oppo Enco X เป็นหูฟังที่ควรค่าแก่การพูดถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากแบไต๋ครับ สมาร์ทวอชแห่งปีนะครับกับ Huawei Watch จี ที สาม นะครับ Huawei Watch จี ที สาม เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทวอชสำหรับการออกกำลังกายเท่านั้นครับ แต่ครั้งนี้นะครับก็กลับมาในการเพิ่มบทบาทตัวเองเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเป็นผู้เฝ้าระวังสุขภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ Huawei Watch จี ที สาม นะครับมาพร้อมกับอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับราวๆ สิบสองถึงสิบสี่ วันเลย ผ่านการแสดงผลบนหน้าจอ AMOLED นะครับ โดยสิ่งที่ Smart Watch รุ่นนี้เก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็คือการที่มีเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่ชื่อว่า TruSeen ห้าจุดศูนย์ Plus นะครับ ที่ทำให้สามารถวัดค่าสถานะร่างกายได้แบบเรียลไทม์เลย ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ยังไม่มีเจ้าไหนทำได้ คือการวัดค่าออกซิเจนในเลือด หรือว่า เอส พี โอ สอง ตลอดทั้งวันนะครับ นี่คือค่าที่ช่วยให้เราเฝ้าระวังสุขภาพของตัวเองได้ในยุควิกฤตโควิดเช่นนี้ และการวัดคุณภาพการนอนเองก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งครับ เพราะสมาร์ทโฟนหลายรุ่นที่จะต้องให้ผู้ใช้งานตั้งค่าช่วงเวลาที่หลับแล้วก็ตื่น เพื่อไกด์ให้สมาร์ทวอชเนี่ยจับการนอนได้แม่นยำขึ้นนะครับ แต่กลับกันนะครับ จี ที สาม เนี่ยสามารถ track การนอนได้โดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากนี้ใน part ของการออกกำลังกายเองฟีเจอร์ Route Back นะครับหรือว่าการแสดงเส้นทางการวิ่งออกกำลังกายกลางแจ้ง ที่ใช้งานได้แบบออฟไลน์ด้วย ก็มีประโยชน์จริงๆครับในกรณีที่เราเกิดหลงทางในเส้นทางการวิ่งที่ไม่คุ้นเคย โดยฟีเจอร์ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับอยู่บนสมาร์ทวอชที่มีราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ ซึ่งเมื่อประเมินปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะครับ เราก็สรุปให้ Huawei Watch จี ที สาม เป็นสมาร์ทวอชแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาถึงสมาร์ทวอชที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงนะครับกับ Samsung Galaxy Watch สี่ Series นะครับ Samsung เนี่ยก็มีการทำ Galaxy Watch ออกมาหลายรุ่นนะครับ ซึ่งทุกๆ ปีเนี่ยก็มีการพัฒนาอย่างน่าสนใจทุกปีเลย และในปีนี้นะครับก็มีการออกรุ่นใหม่กับ Samsung Galaxy Watch สี่ Series ครับ Samsung Galaxy Watch สี่ นะครับก็เป็นสมาร์ทวอชรุ่นแรกของ Samsung ที่ใช้ Wear โอ เอส จาก Google ทำให้สามารถลงแอปได้หลากหลายมากขึ้นครับ แถมยังเป็นนาฬิกาอัจฉริยะจากแบรนด์หลักรุ่นแรกนะครับ ที่สามารถวัด Body Composition เช่นมวลกล้ามเนื้อ มวลไขมันได้ภายในตัว ส่วนความสามารถ track การใช้ชีวิต track การนอนก็สามารถทำได้อย่างดีเหมือนเคย นอกจากนี้ในรุ่น Galaxy Watch สี่ Classic เนี่ยก็ยังมีดีไซน์เฉพาะตัวที่สามารถหมุนหน้าปัดเพื่อสั่งงานนาฬิกาได้ด้วยครับ ทั้งหมดนี้นะครับจึงทำให้ Samsung Galaxy Watch สี่ Series เป็นสมาร์ทวอชที่ควรค่าแก่การพูดถึงในปีนี้ครับ นวัตกรรมแห่งปีนะครับกับ Intel Core Gen สิบสอง นะครับหลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีนะครับในที่สุด Intel นะครับเจ้าของฉายาค่ายฟ้าในวงการ ซี พี ยู ก็ comeback สักทีครับกับการเปิดตัวใหม่นะครับกับนวัตกรรมที่ชื่อว่า Intel Core Generation สิบสอง มาครั้งนี้ใน codename ที่ชื่อว่า Alder Lake ครับ Alder Lake นะครับมาพร้อมสถาปัตยกรรมแบบใหม่นะครับ Hybrid Core ที่แยกแกนประมวลผลออกเป็น สอง ไซส์นะครับเพื่อใช้งานในรูปแบบที่ต่างกัน โดย core ใหญ่นะครับหรือที่เรียกว่า performance core นะครับเอาไว้ประมวลผลกับงานที่หนักๆ อย่างเช่นการเล่นเกม ส่วน core เล็กนะครับหรือว่า efficiency core เนี่ยเอาไว้ประมวลผลกับงานชิ้นเล็กๆ ที่ไม่ได้ใช้ทรัพยากรมากนัก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่สุดนะครับก็คือการเรียกรถส่งของนะครับถ้าเกิดเราจะเรียกส่งเตียงก็ควรจะเรียกรถกระบะหรือ P core นะครับ performance core นั่นเอง แต่ถ้าเกิดต้องการส่งข้าวแกงนะครับก็ต้องเรียกรถมอเตอร์ไซค์ไป เราก็น่าจะเห็นภาพเดียวกันนะครับซึ่งการที่จะจัดว่าคำสั่งไหนควรไปที่ core อะไร ระบบก็จะเป็นตัวจัดการให้โดยอัตโนมัติ โดยการเลือก core ที่เหมาะสมก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ความแรงของ Gen สิบสอง เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับ จน ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง สามารถทำผลการทดสอบได้สูงกว่า Intel Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด ตัวท็อปของ Generation ที่แล้วซะอีก รวมถึงแรงกว่า Ryzen เก้า นะครับของคู่แข่งตลอดกาลค่ายแดง เอ เอ็ม ดี อีกด้วย ถือว่าเป็นการกลับมาเขย่าวงการ ซี พี ยู ในรอบหลายปี และยังถือเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของ RAM ดี ดี อาร์ ห้า และก็เมนบอร์ดอีกด้วยครับ หรือวันนี้จะเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นหนึ่งในวงการ ซี พี ยู ของ Intel กันนะครับ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า beartai Gadget of the Year เนี่ยก็จะเป็น gadget ที่ทางเราเนี่ยเคยได้ใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ผ่านการรีวิวมาแล้วจริงๆนะครับถ้าเป็น gadget ที่คนอื่นเขาว่าดี แต่ว่าเราไม่ได้เคยลองใช้งานจริง อันนี้ก็จะไม่สามารถมารวมในรายการได้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในปีหน้ากับ beartai Gadget of the Year ครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ